ซุปหน่อไม้แซ่บๆนัวๆค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกับกินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ยายน้อยค่ะ ครัวตัวบอเนาะจ้ะ มื้อนี้ยายน้อยมีเมนูอาหารสิมาพาเฮ็ดง่ายๆเนาะจ้ะ เฮ็ดซุปหน่อไม้ดองค่ะ ใส่งาขาวเนาะค่ะ นี่เป็นงาขาวจ้ะ แล้วก็ปลาทูเนาะค่ะ เบิ่งเครื่องปรุงกันเนาะค่ะ นี่ค่ะหน่อไม้ดองจ้ะยายน้อยต้ม บีบน้ำออกเรียบร้อยแล้วจ้ะ พริกป่นเนาะค่ะ งาขาวจ้ะ หอมซอยค่ะ หอมแดงซอย หอมแขกหอมแดงก็ได้จ้ะ แล้วก็นี่ค่ะ ต้นหอม ใบหอมปีเนาะค่ะ ผักชีฝรั่งเนาะ คนไทยเอิ้น น้ำปลาร้าจ้ะ แล้วก็ผงนัวเนาะค่ะ ผงชูรสนะคะ ปลาทู ปลาทูยายน้อยทอดอยู่เด้อค่ะ มาค่ะ มาเบิ่งวิธีเฮ็ดกับยายน้อยกันค่ะ มาเบิ่งวิธีทำกับยายน้อยเนาะค่ะ ยายน้อยสิพาทำค่ะ นี่ค่ะ ใส่หน่อไม้ดองลงไปเนาะจ้ะ ใส่หมดเลยค่ะ หน่อไม้ที่เราเตรียมไว้เนาะค่ะ ใส่ไปหมดเลยจ้ะ แล้วก็ตามด้วยปลาทูเนาะค่ะ เอาไปคลุกก่อนเลยค่ะ ปลาทูบ่ได้ใส่หลายหรอกค่ะ ใส่นิดเดียวจ้ะ ใส่เลยค่ะ ตามด้วยผงนัวนะคะ ใส่สักน้อย นี่ค่ะ น้อยเดียวค่ะ ปรุงรสซื่อๆค่ะ ผงนัวจ้ะ แล้วก็มาตามด้วยพริกป่นเนาะค่ะ พริกป่น ใส่เผ็ดใส่หน่อยใส่หลายแล้วแต่เรามักเนาะจ้ะ ใส่ลงไปค่ะ ยายน้อยกินบ่เผ็ดยายน้อยสิใส่พริกหน่อยเดียวจ้ะ นิดเดียวค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันก่อนจ้ะ หลานก็ได้เนาะ กินน้ำสมัคร คนให้เข้ากันก่อนเด้อจ้ะ หลังจากนั้นเราก็มาใส่หอมแดงนะจ้ะ หอมแดงใส่ลงไปเลยจ้ะ ยายน้อยมักกินหอมแดงเนาะ ยายน้อยใส่หลายเนาะค่ะ ใส่หอมแดงไปหมดเลยจ้ะ ใส่ไปก่อนเนาะค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้าเนาะค่ะ น้ำปลาร้ายายน้อยก็สิใส่จักสี่ช้อนก่อนเนาะค่ะ ถ่ายซีมมาก่อนค่ะ ถ้ามันเค็มมากมันก็เราก็บ่ต้องเติมน้ำปลาแล้วจ้ะ ตามด้วยงาเนาะค่ะ นี่ค่ะงาที่เราคั่วไว้เนาะค่ะ อันนี้แหละค่ะสิแซ่บญ้อนงาเลยค่ะ ยายน้อยใส่ไปสองช้อน ช้อนโต๊ะนี่ก็จ้ะ คลุกให้เข้ากันเลยค่ะ มันสิหอมจ้ะ ใส่งาสิ หอมดีกว่าจะใส่จะไปใส่ข้าวคั่วเนาะค่ะ ยายน้อยก็เว้าผิดเว้าถูกเนาะค่ะ คันเว้าถูกหมดก็บ่แม่นยายน้อยหรอกจ้ะ นี่แหละค่ะ คลุกเข้าไปค่ะ สุดท้ายเนาะจ้ะ สุดท้ายเราก็มาตบท้ายด้วย ต้นหอมผักชีฝรั่งเนาะจ้ะ ใส่ไปหมดเลยจ้ะ ก็มาซิมรสกันค่ะ ค่ะคลุกให้เข้ากันเนาะค่ะ แล้วก็มาซิมรสเบิ่งค่ะ เดี๋ยวยายน้อยสิมาซิมรสเบิ่งเนาะจ้ะ ว่าสิแซ่บนัวหรือสิมั่วนิ่มค่ะ ใส่ผักกะหล่ำปีค่ะ ซิมค่ะ ซิมลองเบิ่ง สำหรับซุปหน่อไม้เนาะค่ะ อย่าใส่เผ็ดหลายเลยค่ะ มันกินยาก มันสิออกร้อน หน่อไม้มันก็ออกร้อนอยู่แล้วค่ะ เผ็ดหลายมันสิกินยากค่ะ ซิมก่อนค่ะ อื้อหือ แซ่บค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ซุปหน่อไม้ยายน้อยเนาะค่ะ ซุปหน่อไม้ดอง นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่ค่ะ ซุปหน่อไม้ยายน้อยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ มาเลยค่ะ มากินกับยายน้อยจ้า ยายน้อยสิพาซิมเนาะค่ะ มันสิแซ่บนัวหรือมันสิม่วนนิ่มเนาะจ้ะ มาค่ะ ขอกินมือเด้อพี่น้องเอ้ย ยายน้อยก็สิกินกับอันนี้แหละค่ะ กินกับ มะระขมเนี่ยจ้ะ ผักแล้วแต่เราชอบเนาะค่ะ กินได้ทุกชนิดนะคะ เรามักอันใดก็กินไปโลดค่ะ แซ่บ ฟังเสียงยำมันก็พอแล้วค่ะ แซ่บนัวบ่ม่วนนิ่มหรอกค่ะ พอดีเลยจ้ะ บ่ต้องเติมน้ำปลาค่ะ ปลาแดกเค็มอยู่แล้ว ทำให้พอดีเลยจ้ะ อืม ปานใดก็กินได้แล้วค่ะ สำหรับเรามัก แซ่บค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ มาซิมนำกันเนาะค่ะ ยายน้อยมักกินผักเนาะจ้ะ ซิมค่ะ บ่ต้องเบิ่งหน้ายายน้อยหรอก เบิ่งแต่ถ้วยผักก็พอแล้วค่ะ แซ่บค่ะ คลิปนี้ยายน้อยก็ขอจบแค่นี้เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับ ผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามยายน้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ